คลิปนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าคลอรีนนะครับผมของเจ้าตัวเครื่องกรองระบบเกลือทรายเครื่องนี้เลยนะครับผมตามผมมาดูเลยนะฮะความพิเศษของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับเขาออกแบบมาให้ตั้งค่าคลอรีนแยกกับตัวปั๊มได้ นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากให้ปั๊มเนี่ยทำงานกรองนะครับถังกรองทรายนะครับให้นานๆนะครับผมก็สามารถตั้งเป็น สิบสอง ชั่วโมงได้เลย แต่ว่าอยากให้ผลิตคลอรีนเนี่ยน้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมงได้ไหมเพราะบางทีสระมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น ปริมาณที่ผลิตคลอรีนอาจจะมากเกินไป เราสามารถปรับเวลาแยกกันตรงนี้ได้นะครับผมนะฮะอ่ะมาดูใกล้ๆเลยก่อนอื่นเปิดเครื่องก่อนนะครับผมแล้วก็กดที่ปุ่ม unlock ตัวนี้หนึ่งที่มันจะขึ้นกระพริบที่คำว่าคลอรีนนี้ก็คือเป็นเวลาการทำงานล่วงหน้าของเจ้าตัวคลอรีนอ่ะมากดปุ่มคลอรีนนี่ครับเนี่ยปุ่มตัวนี้นะนี่ครับเขียนเหมือนกันนะครับกดไปเลย เป็นการตั้งเวลาทำงานเฉพาะวันนั้นนะครับผมอยากให้ทำกี่ชั่วโมงนะครับก็กดไปเลยสูงสุดได้ สิบสอง ชั่วโมง ที่ผมตั้งไว้ก็ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะเอาหกแล้วก็กดล็อก ปุ๊บนี่ฮะง่ายๆแค่นี้เองทำงานแล้ว ส่วนปั๊มถ้าอยากจะเปลี่ยนเวลาปั๊มก็กดไมค์ unlock แล้วก็ไปกดที่ปุ่มปั๊ม นี่ครับกดปุ่มปั๊มทีหนึ่งมันก็จะขึ้นคำว่าปั๊มละเป็นการตั้งเวลาของปั๊มนี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะขึ้นเป็น สิบสอง ชั่วโมงผมตั้งไว้ สิบสอง ชั่วโมงไงถ้าอยากกดเปลี่ยนก็กดที่ปุ่มปั๊มนี่แหละนะครับ ได้สูงสุด สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมอ่ะไป สิบสอง ชั่วโมงเลยเหมือนเดิมดีกว่านะครับให้ทำนานๆไปเลย แล้วก็กดปุ่มล็อกแบบนี้ นี่ครับทำงานเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทำไมมันขึ้น ศูนย์หก ล่ะ มันจะโชว์เวลาของคลอรีนก่อนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเวลาของคลอรีนนะครบ หก ชั่วโมงแล้วมันก็จะทำงานเฉพาะตัวปั๊มต่อโดยที่จะไม่ผลิตคลอรีนแล้ว ไฟคลอรีนก็จะดับนะครับ ส่วนตัวตัวเครื่องนี้นะครับผมการทำงานก็คือเขาจะทำการดูดน้ำนะครับจากฝั่งหนึ่งนะฮะเข้าไปที่ถังกรองทรายนะครับผมเพื่อทำการกรองน้ำให้ใส แล้วก็ผ่านตัวแท่งแปรงเกลือที่อยู่ข้างหน้านี้จะมี สอง แท่งด้วยกันเป็นแท่งไทเทเนียมเอาประจุไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนเกลือนะครับเป็นคลอรีนบริสุทธิ์กลับไปที่สระอีกทีแบบนี้ ซึ่งน้ำในสระเนี่ยจะไม่เขียวไม่ขุ่นไม่เน่าเสียอีกเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำอีกเลย แต่ว่าเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับความพิเศษของเขาเนี่ยก็ยังมีปุ่ม self clean สามารถทำความสะอาดตัวแท่งแปรงเกลือเองได้ ปุ่ม boost เนี่ยก็สามารถตั้งเวลาให้เขาทำงานหนักเฉพาะวันนั้น เช่นคนเล่นเยอะมากนะน้ำขุ่นมากอย่าให้ปั๊มเนี่ยทำงานหนักเฉพาะวันนั้นเนี่ยเป็นแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมงเลยก็กดปุ่ม boost ได้ หรือว่าฝนตกหนักๆนะครับผมก็สามารถกดปุ่ม boost ให้มันทำงานหนักๆได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับเวลาที่เราตั้งไว้ ใครที่สนใจเครื่องกรองตัวนี้อยากได้เครื่องกรองไปตั้งกระสาปูนช่างทำสระไว้แล้วนะครับแต่ว่าลืมเดินท่อไว้ สามารถเอาเครื่องตั้งไว้บนแบบนี้ แล้วก็เดินท่อง่ายๆได้เลยนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้นะถ้าใครมีคำถามอยากให้สาธิตหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องกรองเนี่ยอะไรอีกนะหรือว่าเกี่ยวกับสระว่ายน้ำ INTEX แบบไหนอีกนะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมทำคลิปให้อีกนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับใน YouTube ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไปละสวัสดีครับ
สำหรับท่านไหนที่สนใจสระน้ำ INTEX สระสำเร็จรูประบบเกลือสามารถมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมของเราได้นะ อยู่แถวลาดกระบังกรุงเทพนี่เองนะครับ เราก็มีบริการส่งและติดตั้งให้ฟรีทั่วประเทศ ติดตั้งมาแล้วกว่า หนึ่งพัน บ้าน แล้วก็มีคลิปรีวิวสระน้ำจากบ้านลูกค้าเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน คลิปนะ แล้วก็มีผู้ติดตามรวมกันทั้งหมดนะครับผม สี่แสน คนเลย สามารถแอดไลน์สอบถาม at family pool day เข้ามาได้เลยนะครับ